ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้จะเป็นชุด สาม ตัวค่ะ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุด สาม ตัวคืนนี้เจให้ เก้าห้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ ศูนย์เก้าเก้า แล้วก็ระวัง เก้า กลับหัวเป็น หก นะคะ ชุด สาม ตัวงวดนี้เจ๊ให้ สาม หางค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ เก้าห้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ และ ศูนย์เก้าเก้า แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ